สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับช่องวัยรุ่นค้าไม้ Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านเฟอร์นิเจอร์หนองเสือจังหวัดปทุมธานีคลอง10นะครับผมวันนี้ผมก็ จะพาท่านผู้ชมมาดู ตู้ไม้ชิงชันนะผมเป็นตู้เสื้อผ้านะผมที่ เอาไม้ชิงชันนะผมมาออกแบบเป็นตู้เสื้อผ้านะผม คือความพิเศษเนี่ย คือไม้ชนิดเนี้ยส่วนมากนะผมเขาไม่ค่อยเอามาทำเป็นตู้เสื้อผ้ากันนะผมเพราะว่าเป็นไม้ที่มีมูลค่าที่สูงนะครับแล้วก็เป็นไม้เนื้อแข็ง ส่วนมากเนี่ยเขาจะเอาไปทำพวกชุดทานข้าวหรือชุดรับแขกนะผมวันนี้ผมได้มา1ชิ้นนะผมเป็น ตู้ ไม้ชิงชันนะผมเป็นตู้เสื้อผ้านะผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะผมว่าความสวยงามแล้วก็ความพิเศษของเขาเนี่ย มีอะไรบ้างนะผมก็ ก่อนจะไปรับชมนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้กันด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้เข้าหน้าช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับผม ท่านผู้ชมท่านใดนะผมที่กำลังเดินทางกลับบ้านผมก็ขอให้ทุกท่านนะผมเดินทางโดยสวัสดิภาพนะผมกลับมาโดยปลอดภัยนะผมโอเคครับผมไปเดี๋ยวไปดูตู้ชิมไม้ชิงชัน นี่อยู่ข้างๆผมเลยนะครับอาจจะตัวนี้คือเขายกสูงไว้นะผม เขาใช้เพราะตู้ใบเนี้ยหนักมากนะผมหนัก การเคลื่อนย้ายการอะไรเนี่ยถือว่าหนักมากเลยครับผมก็จะใช้ โฟล์คลิฟต์นะผมตักขึ้นนะผมแล้วโฟล์คลิฟต์ตักขึ้นมานะครับเพราะว่าใช้คนเนี่ย ถือว่าต้องใช้ประมาณ6คนได้นะผม อันนี้ก็เป็นตู้ไม้ชิงชันทั้งตัวนะผมความพิเศษเขาคือเนี่ยครับดูลวดลายครับผมอันนี้นะผมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้นะผมที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คือเมื่อสมัยก่อนนะผมต้องพูดว่าสมัยก่อนนะครับก็เมื่อตอนที่ทำชิ้นงานชิ้นนี้ขึ้นมานะผม ไม้อาจจะยังไม่เข้าที่นะผมหรือ ไม้ตัวเขาเนี่ยยังไม่ได้อายุของเขานะครับผมเขาก็เลย เกิดการรอยหาวนะผมรอยแตกนะผมตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับผมคือ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยที่ชอบนะผมอยากจะได้ไปครอบครองนะผมเดี๋ยวผมต้องอุดทำใหม่นะผมหรือทำเข้าใหม่ทั้งหมดนะครับตัวนี้ มาครับผมอย่ามาดูประตูแรกก่อนครับ นี่ อ๋อตัวนี้เปิดนี่ครับตัวนี้มีที่ล็อกหัวนะครับผม นี่ความสวยงามผมดูลวดลายของเขานะครับ สวยงามมากนะผมชั้นเขาก็เป็นไม้ชั้นนี้น่าจะเป็นไม้ชิงชันเหมือนกันนะครับนี่ครับทั้งหมดนะครับผมชิงชันหมดเลย ก็ถือว่าหาพบได้น้อยผมตั้งแต่ผมเล่นงานไม้มาก็มีตัวนี้นะผมเป็นตัวแรกนะผมที่เป็นตู้เสื้อผ้านะครับแล้วก็มีตู้โชว์อยู่ใบหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะผม นี่สวยมากนะผม ขอบตรงนี้เป็นทองเหลืองนะครับ นี่แล้วก็เปิดตู้นึงนะครับ ตัวเนี้ย ผมต้องพูดก่อนว่าตรงเนี้ยถามว่า ถ้าเทียบกันนะผมถ้าเทียบกันคือ ถ้าเขาเนี่ยเป็นไม้สักแล้วก็ความหาวเนี่ย เป็นอย่างเงี้ยถือว่าเรื่องปกตินะผมเป็นเรื่องปกติคือเวลาไม้เขายังไม่ได้อายุอย่างเงี้ยถ้าเอามารีบทำเนี่ยมันก็เกิดความหาวนี่นะผมเนี่ยท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบซื้อไม้ใหม่นะผม ก็ต้องควรระมัดระวังนะผมก็จะเป็นลักษณะนี้นะผมแต่ถ้าคือไม้ตัวนี้นะผมถ้า เราเอามาทำใหม่คืออายุเขาเนี่ยเขาซื้อไม้ใหม่แล้วนะผมเอาไปใช้งานเนี่ยถ้าเอากลับ มาทำใหม่เนี่ยก็คือลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็อุดนะผมอุดให้รอยห่างของเขาเนี่ย หายไปนะผมตัวนี้นะผมก็ต้องเป็นวิธีของช่าง ในร้านต่อนะผมตัวนี้เราก็ต้องอยู่ในความดูแลของเรานะครับตัวนี้เราก็ทำสีให้ใหม่ นะผมมาดูข้างต่อไปนะครับ โอ้โหถือว่าสวยมากนะผม3ประตูนะผม3ประตูสวยมาก สวยมากเลย เนี่ยลวดลายสวยงามมากนะผมเดี๋ยวผมวัดความสูงให้ดูก่อน ความสูง นะครับ สูง1 เมตร 99นะผม1 เมตร 99 1 เมตร 99นะผม โอ้ดูลวดลายคือ ไม้เนี่ยผมต้องพูดว่าไม้ชิงชันเนี่ยเป็นไม้ตระกูลสูงนะผมไม้เป็นไม้ตระกูลสูงคือพอๆกับพยุงเลยนะครับ แล้วก็เนื้อเนี่ยจะแข็งกว่าพยุงด้วยนะผมและมูลค่าเนี่ยสูงมากนะ ชนิดนี้นะผม น้อยนะผมน้อยที่เขาจะเอามาทำเป็นตู้เสื้อผ้านะผมไม่ใช่ว่า ร้านไหนเขาก็จะทำนะผมเพราะว่าตู้เสื้อผ้าเนี่ย การใช้ประโยชน์เลยเนี่ย คือใส่เสื้อผ้าอย่างเดียวใส่เสื้อผ้าเก็บของนะผมแต่ถ้าเรา เอาทำพวกโต๊ะทานข้าวหรืออะไรพวกนี้มันจะใช้ประโยชน์วางของอะไรแปรเปลี่ยนไปได้นะผม อันนี้ถ้าเราไปทำเป็นตู้ทานข้าวเนี่ยตัวนี้เป็นหลายหมื่นนะผมหลายหมื่นอัพนะผมแต่ถ้าทำตู้เสื้อผ้าเนี่ยการใช้ประโยชน์มันก็น้อยลงไปนะผมอันนี้ก็ อยู่ มูลค่าเขาก็จะลดลงมานะผมแต่ได้เป็นตระกูลไม้ที่สูงนะผมตัวนี้ไม่ต้องซีเรียสนะผม บางคนเนี่ยเห็นในคลิปว่าอาจจะซีเรียสเรื่องไม้คือผมต้องพูดตามตรงนะผมเพราะว่าผมเป็นคนซื้อไม้เก่ามานะผมซื้อไม้เก่ามา แบบนี้นะผมมันก็พบเจอกันบ่อยนะผมแบบไอ้รอยห่างแบบนี้นะผมแต่เวลาเราขายของให้ลูกค้าเนี่ยเราก็ต้องแก้งานให้เขานะผม อุดทำสีให้ใหม่อะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้อย่าไปซีเรียสนะผม แต่ถ้า เป็นไม้ใหม่ในปัจจุบันเนี่ยท่านผู้ชมก็ควรระมัดระวังด้วยนะผมถ้าซื้อไม้ใหม่มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับถือเป็นตัวอย่างได้ นี่ครับ ตัวนี้ถือว่าเขาไม่ใช่ทรงตู้โบราณแบบจ๋านะผมตัวนี้เขาก็ออกมาเป็นแบบว่าทรงแบบสมัยใหม่นะครับนี่ครับมือจับเขา ทำเป็นไอ้นี่เลยผมลงไปเลยนะครับ ส่วนหน้ากว้างนะผมวัดให้ดูนะครับหน้ากว้างของเขาอยู่ที่ 150นะผม150เซนสูง199นะผมเกือบ2เมตรนะผม แล้วก็ลึกนะผม ลึกคือ53ใส่เสื้อผ้าได้สบายนะผมอย่ามาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างเป็นไม้2แผ่นนะผมแต่ลวดลายสวยงามมากนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ถือว่าเอาเนื้อมาเลยนะผมกระพี้ติดเนี่ยแทบไม่มีนะผมด้านหลังเขาเนี่ยความพิเศษคือ ด้านหลังเขาก็เอาเป็นไม้ชิงชันนะผมเพราะปกติเนี่ยพวกเนี้ยงานไม้ชิงชันสมมติว่าเขาเอาเป็นไม้อัดนะผมแต่นี่ก็เป็นไม้ชิงชันทั้งหลังเลยนี่ ใช้1 2 3 4 5 6 7 8แผ่น ก็ถือประมาณหน้าประมาณ20เซนได้นะผม หน้า20เซนตรงนี้เรา เนี่ยประมาณ20เซนใช่ครับประมาณ20เซนนะผมแต่ละแผ่นนะผม ก็อายุไม้เนี่ยเขาโตช้านะผมพวกไม้ชิงชันพวกไม้เนื้อแข็งเนี่ยเขาโตช้านะผมลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้ามาทำโต๊ะกินข้าวเนี่ยแบบนี้ก็ได้หลายตังค์นะผมเนี่ยไอ้150นะผม150ยาว2เมตรเนี่ยแค่เอาแผ่นหลังเนี่ยมาปูเป็นพื้นโต๊ะกินข้าวเนี่ยแบบนี้ก็หลักหมื่นแล้วนะครับผมแค่แผ่นหลังเขานะครับ ใช่แบบนี้ก็ ถ้าเอามาครบชุดเนี่ย ก็ถือว่ามีมูลค่าที่สูงขึ้นปกติ พวกไม้ชิงชันเนี่ยส่วนมากเขาจะเป็นพวกไม้อัดนะผมอันนี้ก็เป็นไม้ชิงชันทั้งตัวก็ถือว่าสุดยอดนะผมผมตั้งแต่เล่นงานมาเพิ่งเคยเจอนะผมเพิ่งเคยซื้อได้นะครับ เพราะเขาก็ได้มาจากงานกับงานเดียวกันคือบ้านหลังเนี้ยครับเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้ถ่ายให้ลงคลิปไปด้วยแต่ก็คือให้ดูเป็นตัวอย่างนะผมเนี่ยเขาก็ บ้านเดียวกัน ก็จะมีเตียงมาอีกตัวหนึ่งนะผมอันนี้บ้านเดียวกัน นี่เป็นโต๊ะเครื่องแป้ง ไม้ชิงชันเหมือนกันนะบ้านเดียวกันจากกับตู้นี้ ที่จังหวัดชัยนาทนะครับผมตัวนี้ ก็สวยอีกแบบนะผม ยิ่งทำเนี่ยยิ่งสวยครับตัวนี้ดูลวดลายของเขานะครับ เนี่ยเขาจะเป็นสีน้ำตาล อมเหลืองเหลืองน้ำตาลนี่ครับน้ำตาลอมเหลืองมีเส้นลาย อันนี้คือไม่ได้ตกแต่งหรือเป็นสติกเกอร์นะผมคือลวดลายของเขาแท้ๆนะครับ เนี่ยไอ้โต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยคือเห็นได้บ่อยนะผมแล้วหลังเขาจะเป็นไม้อัดอะไรประมาณนี้นะ แต่ตัวนี้เป็นไม้แท้นะผมตัวนี้เป็นไม้แท้นะครับตัวนี้เป็นไม้แท้ ส่วนอันเนี้ย คือสุดยอดนะผมสุดยอดที่แท้ สุดยอดตู้สมัยก่อนคือผมมาได้พวกไม้มะค่ามาเยอะไม้มะค่าเนี่ยเราคือพบเจอได้บ่อย แต่ตัวนี้เป็นไม้ชิงชันนะผมก็ถือว่าแปลกใหม่นะผมถ้าใครที่จะสะสมนะครับไม่ควรพลาดนะผมโอเคนะครับผม นี่ ก็ ก่อนจะจบคลิปนะผมก็ฝากตู้ไม้ชิงชันใบนี้ด้วยนะครับผมท่านใดที่สนใจนะผมมาดูตัวจริงที่ร้านเฟอร์นิเจอร์หนองเสือจังหวัดปทุมธานีคลอง10ได้นะครับผมแล้วก็หรือจะทักแฟนเพจวัยรุ่นค้าไม้ได้นะครับตัวนี้นะผม ถือว่าสะสมได้ซื้อเอาไปใช้งานก็ได้นะผม แข็งแรงทนทานนะครับโอเคนะผมก็ก่อนจะจบคลิปนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้ด้วยนะครับสวัสดีครับ